เริ่มต้นวันแรกของการทำงาน มีพี่ที่ทำงานบอกว่าอยากกินขนมจีนและก็ขนมหวานของหยวย ถามหยวยว่าสะดวกทำให้ไหม หยวยตอบตกลงเลยทันที เริ่มต้นมาหยวยตื่นกันตั้งแต่ตี 4:30วันนี้ออเดอร์คือขนมจีนน้ำยาป่า 6 ชุด น้ำยากะทิ 6 ชุด แล้วก็ขนมถ้วยทั้งหมด 10 กล่อง เริ่มด้วยเอาซึ้งขึ้นตั้งไฟ ต้มน้ำและนึ่งถ้วยตะไลให้ร้อนก่อนเช้าวันนี้ใบเตยที่หยวยเก็บไว้หมด ก็เลยต้องคั้นใบเตยกันสดๆเลย สิ่งแรกที่หยวยต้องทำก็คือขนมถ้วยก่อน ขนมถ้วยเนี่ยดูเป็นขนมที่ทำไม่ยากนะ แต่พอถ้าทำขายปุ๊บเนี่ย ขนมถ้วยจะเป็นขนมที่ยากมากทันที เพราะเป็นขนมที่ต้องใช้เวลา และทำต่อรอบได้ไม่เยอะมาก เพราะด้วยความที่หยวยยังเป็นครัวบ้านอยู่ และขนาดตัวหม้อซึ้งก็ไม่ใหญ่มาก พอหยอดหน้าขนมแล้วก็หน้ากะทิเสร็จ ระหว่างรอนึ่งก็เอาผ้ามาปู พอขนมถ้วยเสร็จก็รีบเอาขนมถ้วยมาผึ่งให้เย็น ระหว่างรอขนมถ้วยเย็น หยวยกับยุ้ยก็รีบมาเตรียมจัดผักจัดขนมจีนใส่กล่องเป็นชุดๆไว้ พอจัดเสร็จยุ้ยก็ไปเตรียมน้ำยาขนมจีน ตัวนี้จะเป็นน้ำยาป่าปลาร้า น้ำยาป่าของยุ้ยจะให้ลูกชิ้นต่อชุดไปที่ 3 ลูก แล้วก็เลือดไป 3 ก้อนใหญ่ๆ ส่วนหม้อนี้จะเป็นน้ำยากะทิ น้ำยากะทิของยุ้ยจะมีความเข้มข้น รสชาติเผ็ดกว่าเจ้าอื่นๆ มีความหอมพริกแกง แล้วก็มันกะทิมาก 1 ชุดจะให้ลูกชิ้นไป 3 ลูกเหมือนกัน พอขนมถ้วยเย็นตัวแล้ว หยวยก็รีบมาแกะใส่กล่องให้เสร็จ ขนมถ้วยใบเตยของหยวย เอกลักษณ์คือต้องมีความหอมใบเตยให้ชัด กะทิต้องหอม หน้าแตกมันเล็กน้อย กินแล้วจะต้องมีความหอมมันและหวานไม่มาก แล้วขนมถ้วยของหยวยก็เสร็จแล้ว แล้วรีบอาบน้ำเปลี่ยนชุดไปทำงาน ส่วนยุ้ยก็ตักขนมจีนเป็นชุดๆใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อย แล้วขนมจีนกับขนมหวานก็เสร็จทันเวลาพอดี ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนหรือขนมหวานกี่ชุด หยวยและยุ้ยก็พร้อมทำเสมอ แล้วเช้านี้เจ้าวายูก็ตื่นเช้าทันเวลาไปส่งป๊าป๊าทำงานพอดีเลย ได้เวลาเอาความอร่อยไปเสิร์ฟให้กับทุกคนแล้วครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของหยวยและยุ้ย และปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับ